สวัสดีครับผมพี่เดอะสกา ผมจะมาอยากมาชนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่เนปาลเฮ้ยเฮ้ยคานในงานบวช ผม
ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กับเพชรย้อมนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรย้อมสิบสองปีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กับปิ๊กไม่รู้อะไรนะ
สวัสดีครับผมตัวดูนะฮะไม่รู้อะไรครับ
เล่นโหมด rank สี่สี่หรือ rank ธรรมดาเพชรย้อม
แรงไม่เลย
rank ธรรมดานะ กดดีกดดีเลย นี่นี่เออเนี่ยเริ่มเลยนะครับ
ไป ผมก็ใส่
พี่นั่งบัลลังก์นั่งบัลลังก์
ผมไม่มีท่านั่งบัลลังก์นะครับ
ท่าอื่นท่าอื่น เฮ้ยอย่าพึ่งผมขอกด
ผมก็ใส่ชุดสีน้ำตาลนะครับ ยังไม่มีท่าอะไรเพิ่งโหลดมาครับ
เฮ้ยพี่มีท่านี้ด้วย
เพชรย้อม เพชรย้อมมันเพิ่งเลเวลสิบสองครับผมห้าสิบเอ็ดละ
ไป let's go
นี่ครับเราเริ่มเลยครับเพชรย้อมหน้าจอมันเป็นอะไร เฮ้ยโซนฟรีสไตล์ นี่เรามาเริ่มเลยนะครับ
ไปผมเข้าละ
เฮ้ยเพชรย้อมมันเข้าไวกว่าผมอีก
โป้ง
ตอนนี้เราอัดคลิปอยู่นะครับ
แล้วมันเห็นผมปะเนี่ยกล้อง
เห็น เฮ้ยลืมไปว่าถ้าตัดต่อไปโหลดคลิปตัดต่อไปด้วยแล้วมันมันจะแหลก ไม่เป็นไรครับเพื่อท่านผู้ชมเราอัดได้
ถ้าเกิดแหลกพวกเราก็จะเป็นไม่ไหว ไม่ไหว
เสียชีวิต
ใช้ท่าเต้นหน่อยแล้วกันท่าเต้นมีไฟ
เป็นมีไฟวะสั้น
โอเคครับ เกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ไปกัน
ไป
ย้อมพาลงเลยนะครับ
มาสิผมพาลง ลง
เฮ้ย เรากดทีมช่างมัน เฮ้ยเพชรย้อมไม่ได้พาลงว่ะ เฮ้ยเราไม่ต้องตามมันเราไม่ต้องตามมันเราลงกันสองคน มา
รอให้มันถึงตรงจุดหมายที่ผมบอก ถ้าเกิดผมกดผมกระโดดลงพี่กระโดดลงตามด้วยได้ปะ
กดดีครับ เนี่ยหนึ่งสองโดดเลยนะครับโดดเลยเพชรย้อมตามผมมาตามเบอร์สี่มาตามเบอร์สี่มา เพชรย้อมมันอยู่เบอร์ไหนอะเพชรย้อมอยู่เบอร์สามครับ
ผมอยู่เบอร์
เอาเลยนะ เราจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูสักหนึ่งตานะครับ ดูความเก่งกาจของเพชรย้อม
โคตรกากเลยครับ
เพชรย้อมเพิ่งเพิ่งอยู่แรงบอลหนึ่งนะครับ
เพิ่งเล่นได้วันนี้นะครับเล่นแรงได้ครับ
ครับเพิ่งเล่นได้วันนี้เลยครับ เพชรย้อมไปโรงงานนะครับผมอยู่ป้อมนะครับ
ป้อมตำรวจกลางเคหะ ไปไป
ว่าตรงนู้นจะมีเฮ้ยคนจะ
ยังกัน
อุ้ย
เยอะ
อ๋อเลื่อนไปรถว่ะเฮ้ยคนเฮ้ยเฮ้ยคนยิงคนยิงคนยิง
พี่
คนเยอะบ้างเดี๋ยวผมฟังของตรงนี้เดี๋ยวผมไป
มันเห็นผมหรือเปล่าวะมันไม่เห็นหรอก
ใครแม่งปรับปุ่มวะเนี่ย
ก็ปรับ เฮ้ยตรงนี้ป้อมนี้มันไม่มีของให้เก็บเลยจริงๆ
แต่ก็ดี ไอตัวยิงมันใหญ่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮีย
ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับ
ย้อมไม่ต้องมาหาผมนะครับ ผมวิ่งไปหาเพชรย้อมเองหนึ่งสอง อย่างน้อยเราก็มีไอวอลหรอวะ แพนกวินผมมันผลิตไอวอลได้
พี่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 
พี่อะไร
พี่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 
เห็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊ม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 
พี่ผมดาว
งั้นผมไม่ไปหาเพชรย้อมแล้วเดี๋ยวผมหาที่ชุบเพชรย้อมนะครับ
ผมไม่ได้อยู่งั้น
เออนั่นแหละเดี๋ยวกูไปชุบมึง
หาเหรียญนะตรงผมมีเหรียญ
พี่มีมี
กูไม่
แต่แต่
มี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 
ไปตรงนั้น
มันเก็บแล้ว มันมีสองคนพี่
เนี่ยตรงเนี้ยมันชุบได้เลยบอก
มันมีสองคนพี่มันเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวกูไปวงชุบ
มันปาใส่ผมว่ะ ดอกเดียวตายเลย
มัน มันหยามเราอ่ะ
ได้นะพี่มีมีคนอยู่บ้านแอลด้วย
เฮ้ย นี่นี่นี่กูจะมาชุบมึงข้างหน้าเนี่ย
พี่ด้านหลังด้านหลัง
พี่พี่โดนยิงโดนยิง
ไม่เป็นไร
พี่เป๋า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 
เออ
นี่ผมดูพี่อยู่ เฮ้ยพี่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 ถ้าเกิดเข้ามาวะนะวาในวงนี้ได้ปะ มันจะไม่อุ้ยอยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลย
นั่นเนี่ยมันวิ่งมาเรากูยิงมัน มันคิดว่าผมไม่มีปืนนะครับ อุ้ย โห
อุ้ยหมวกเอฟครับ
โห
นะเขาทำยูทูบพี่หมวกเอฟ
หัวอึบไหนวะ
หมวกอีฟเขาทำยูทูบผมเคยดูอยู่อะไรพี่ซีโฟเมืองไทยเปล่าไม่รู้อ่ะผมลืมละ
ยอมออกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูครับ
เดี๋ยวให้เล่นสามตา
โหไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวมึงก็ไปก่อนมึงก็ไม่รอกู
สี่ตาสะให้มึงเล่นสองตาวะ
โอ้โหอยากเล่นตอนนี้อ่ะ
สามตา สามตาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอ มากูรู้ถ้าเกิดกูบอกว่าให้เล่นให้เล่นตลอดเลยมันก็จะมันก็จะดี
ยอมไม่ทะเลาะกับน้องเลย
สามตานะ
เดี๋ยวให้เล่นสามตา
มึงก็รอมันด้วยง่ายๆเดี๋ยวกู เดี๋ยวเราเชิญเพชรย้อมเลยนะครับ
ทำไมพี่ไม่เล่นอ่ะเผื่อเพื่อนมันชุบอ่ะ
ฮะไม่ มันนานมันนาน
กดสองคนยังอ่ะ
สองคนนะครับนี่ครับเพชรย้อม
เพชรย้อมมันอ่อนนะเพชรย้อมอ่อนจัด
เราเล่นกับมันได้นะครับ
จุดจู
เดี๋ยว
มีแกไงจุดจู
เราจะหาคนในครบตีนะครับ
พี่เดี๋ยวพี่ลงตามผม
ตีสี่คน เออให้เพชรย้อมมันลงนะครับ
เชื่อผมคนน้อยแล้วก็ ที่ที่ฟาร์มดีด้วยแบบของอย่างเยอะ
วงฟ้าโดมวงฟ้า
อย่าลืมติดตามคลิปชกมวยของเพชรย้อมด้วยนะครับ แต่คลิปชกมวยอาจจะโพสต์ก่อนคลิปนี้นะครับ
เพชรคืออะไรพี่
ลงคลิปนะครับ
เพชรแปลว่าอะไร
นี่นี่ โพสต์ก็คือลงคลิปครับ
ลงคลิปเพชรย้อมที่ไหน
นั่นแหละลงคลิปนี้ที่หลังลงคลิปนั้นก่อน นะครับไปดูด้วยนะครับไปดูเห็นคลิปนี้ก่อน
หนึ่งเพชร
สองเพชรว่ะ
สองเพชรครับโอเคลงกันไปสองเพชร
เล่นไปเรื่อยๆอาจจะร้อยกว่าเพชร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอากวนตีน ช่างมัน
มันหมดแล้วมันหมด
ไปเริ่มกระโดดโป้ง โอเคนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับช่องเพชรย้อมสิบสองปี
กดติดตามนะครับ ตอนนี้เพชรย้อมมันจะตึงนะครับถ้าเรากดติดตาม
มันคือหลังคาลง
เกาะสวรรค์นะครับ
หลังคาลง บินมามาตรงนี้ก็
หลังคาโรงงานโดม
เอา skill กล้ามาเปล่าเฮ้ยเพชรยอมมันไม่มีกล้านี่หว่า
หลังคาโรงงานพี่
มึงมีกล้าเปล่า
โดมหลังคาโรงงานลงเลยลงเลย
ลง
หลังคาโรงงานหลังคาโรงงาน
มึงไม่โดดหลังคาโรงงานเดี๋ยวมึงอ่ะ
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
เออ
ไปเดี๋ยวก็ลงคนที่มาไว้
โอ้ยพี่เล่นแรงอ่ะถ้าเกิดเล่นแรงอ่ะลงบนหลังคาโรงงานมันจะมีปืนให้นะ
ผู้คนอย่างเยอะเลย
ก็เพชรยอมมันลงช้า
ต้องทาอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะ
มันมีมันดมมึงลงบนหลังคาไง
ไม่ได้ลง
เฮ้ยพี่มีปืนพี่มีปืน
คนเต็มเลย
มีปืนมีปืนมีปืนให้พี่ได้เปล่า
ซองซองซองอยู่ข้างหน้าซองอยู่ข้างหน้า
ผมเดี๋ยวผมเอาฟาร์มของเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ซอง
ดีนะผมมาลงไกลอยู่
แตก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 โอ้
พี่เจอเหรียญ
โอ้ไม่คมเลย คนว่ะไปทำอะไรข้างบนวะน่ะไอ้นั่นน่ะ
เจอไอวอลอ่ะแต่ไม่ได้ใช้อะไรไม่ต้องเก็บ เจอยา
โอ้ยมันมีปืน ไกลๆนั่นน่ะ เฮ้ยเรารอนี่ไม่ได้
ผมไปหา
ยอมครับรีบๆเลยครับ ล่างมีตัวไหมเนี่ยเราขอลงก่อนเลยนะครับ ยอมครับอย่าเพิ่งตายนะอยู่เป็นเพื่อนผมก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมต้องเพชรยอมต้องพูดเนี่ยคำเนี้ย
ตายยัง ดูหน้าพี่อ่ะ
ยิง ยิงถังแดงแม่งเลย
ผมไม่จำเป็นใช้ฟองใช้สองฟองฟองขวด
โอ้
พี่ดาวพี่ดาว
ข้างๆเพชรย้อมหาวงชุบรอเลย วงชุบตรงเนี้ย เนี่ยใกล้ๆมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
โอ้เพชรย้อม กดไลค์กดไลค์ให้เพชรย้อมครับ นี่ครับ ยู ไอ ดี ของเพชรย้อมนะครับใครจะมาขอเป็นเพื่อนก็ขอได้นะครับ
มันยังอยู่อยู่ป่ะพี่
แนะนำอย่าไปบวกกับมันเลยมึงไม่มีปืนชาร์จ ยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
บอกเพชรย้อมหนีเลยหนีเลยอย่าไปบอกกับมัน บอกเลยเพชรย้อม
อุ้ย
อ้าวแล้วก็
อุ้ยพี่ยอมยิงล่วงด้วย มาแล้วเจ๊
เมื่อกี้จะลากหัวเห็นปะเมื่อกี้ผมงัด
โอ้ยไม่คิดถ้าเกิดมันไม่มีเพื่อนนะ
เมื่อกี้ตา
โดนได้คิวแล้ว
ตาเมื่อกี้เหมือนกันเนี่ยถ้าไม่ไม่มีเพื่อนกูก็ไม่ตาย เฮ้ยผมลบสองครับผมแรงโคหนึ่งเองเริ่มตาต่อไปเลยนะครับกดเลย มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว
ใช่ดิกีตาร์ขาวมาตอนไหนพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะ
แต่แต่แต่เซฟแต่เซิร์ฟไทยมา
น่าจะมาเดือนเนี่ย
มันมาแล้วนะพี่ผมเห็นแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เออ
มาตั้งนานแล้วเออ
เล่นสี่สี่สิบครั้งอะนะ มันจะได้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องเติม
ใช่ไง
เติม แต่แต่แต่เซิร์ฟอื่นมาตั้งนานแล้ว
ของ เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟคนอังกฤษอะ
เซิร์ฟสเก็ตอะ
เซิร์ฟอินโด มาได้
โอ้ยก่อนเลย
มาได้ไม่กี่ ไม่กี่ทีเองมั้ง
ตอนนี้เราจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูตาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปนะครับ แล้วคลิปหน้าเราอาจจะได้หนึ่งหนึ่งกับเพชรย้อมนะครับ ไม่น่าคลิปหน้าน่าจะนาน
ได้ได้หนึ่งเพชรแล้วก็สิบบาท
โอ้เยอะเยอะจริงเยอะจริง โอ้ แต่หมดทุกอันนะครับ
มาปะเนี่ย
อัดเรา มาครับเราเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาลงเองนะครับ ลงตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละ
นี่ครับ
สู่สมรภูมิ
ตอนนี้
คือเอาตัวรอด หรือ สู่สมร
นี่ครับเราจะลงเมืองข้างหน้าเราเลยนะครับ
สู่สมรภูมิเอาตัวรอด
สู้อย่างคนตาย
ของฟรีไฟ
ย้อมมันบ่นอะไรของมันไม่รู้นะครับ
พี่ผม
คลิปเรามันชอบตัดเองนะครับไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวผมจะ
พี่มันกำลังเล่น
พยายามตัดให้ดีที่สุดนะ
พี่มันกำลังเล่น เครื่องพี่
ครับแป๊บหนึ่งนะครับเพชรย้อม นึกว่าคนวะ
คนปะ
ไอ้ก๊อฟ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยยาสูบ
ของพี่เก็บเองเหรอหรือว่าอะไร
เราตั้งให้เก็บเองนะครับมันจะได้เก็บของที่จำเป็น เฮ้ยปืนนี้
บางทีอ่ะมันแบบซ่องควงผมไม่ชอบมันชอบเก็บมาให้
ก็เอาเอาไปเถอะ เรามีปืนชาร์จกับปืนใกล้แล้วแต่เรายังไม่มีเกราะ
พี่มีปืนไหม
มี นี่ครับเรา โดดลงไปโดดลงไป
คนพี่บนบ้านเอล
เอ้าเมื่อกี้เขาเพิ่งขึ้นไป บ้านแอลเนี่ยนะ น่าใช่หลังนี้หลังนู้นอะ คนหรือถังคนหรือถังแดง
พี่เจกำลังจะลงนะ
ถังแดงเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยคนจริงคนจริง เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใส่
ขอซ้ำขอซ้ำ
เดี๋ยวรอตาต่อไปครับรอตาต่อไป
หลังบ้านพี่หลังบ้าน
กูเต็มเลยอ่ะ
โอ้
เจ็ด
เดี๋ยวผมหาที่ชุบคุณนะครับ
หนีไปเลยพี่
เออเดี๋ยวหาที่ชุบ
ยังเยอะยังเยอะ
ป๊อปอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกแป๊บนึงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยวะครับ เจ้ายังไม่ตายเราไม่ยอมตาย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปชุบเพชรย้อมข้างหน้านะครับ
มันมีตู้เหรอ
ไม่ใช่ตัวมันเห็นวง นี่
อูศพผมอ่ะถ้าเกิดพี่ดาวผมสามารถชุบพี่ได้เลยแบบ ผมมีเหรียญอย่างเยอะอ่ะ
วงชุบคือตู้ใช่ไหมล่ะตู้ตู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตู่วงวงชุบ
พี่มีพี่มีเหรียญปะ
ไม่มี
วงชุบมันมันจะชุบได้ไง
ก็ชุบได้รอให้วงมันเต็ม
มันบนเหรอ
เออเนี่ยแหละ
วงยังไงเต็ม
เนี่ยรอตรงนี้เต็ม
ตัวไหน
หัวใจอ่ะ
สี่สี่เหลี่ยมเต็มมาเหรอ
เออ รอแป๊บนึงครับเพชรย้อม
นอนเลยนอนเลย
เพื่อนเพชรยอมไม่ใช่ไหม
เออ
น้องเพชรย้อม
บะหำก๊อฟนะครับน้องเพชรย้อม แต่ชื่อในเกมเพชรย้อมสิบสองปี
เอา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 
ใกล้เต็มแล้วนะครับ อ่าก๊อฟเกิดแล้วบะหำ
ไอ้ก๊อฟมึงไปไหนมึงมาหาพี่บิ๊กดิ
ถ้ามึงไปไกลๆกูก็ดีแล้วมันแย่งของ
กระเป๋าเลยเนี่ยไอ้กีตาร์
เออกระเป๋าเมื่อกี้เห็นกระเป๋าสามนะแต่คนมันเยอะเลยไม่ได้เก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลืมของยังไม่เก็บไม่หมด ก๊อฟมึงยิงอะไร เฮ้ยเหรียญก็มีสี่เหรียญแต่ชุบ
ใครแม่งปรับปุ่มไปมั่วเลยวะเนี่ย
ลองปรับไง
ปรับอะไรกูยังปรับไม่เป็นเลยปรับแต่อะไรลากหัวเป็น
ใครเล่นวะ
มันเหมือนมีคนเล่นรหัสอะ
เมื่อ เมื่อกี้มึงก็เล่นเนี่ยสัส เมื่อเช้าอ่ะ
เมื่อเช้ามึงปรับปอกก๊อฟ
เออ เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยน่ะอ๋อได้แล้วได้แล้ว
นี่ครับ เสียงอะไรวะเนี่ย ก็มึงปาระเบิดเล่นไง
อุ้ยพี่
ก็เพิ่งใช้เหรียญไปเมื่อกี้เอง
พี่ชูผมด้วย
เออแป๊บนึงหาเหรียญรอ
เมื่อกี้ผมกำลังปรับปุ่มเลยมันวิ่งขึ้นมากับเพื่อนอะ
คิดถึงรักเรา
มันวิ่งมาแล้วพี่
วิ่งมาหาใคร
มันวิ่งมาหาพี่อะไม่ได้ยินง่ายเสียงวิ่งอะ
เสียงกูเอง
เฮ้ยครบกี่เหรียญละ
ขาด ขาดอีกเหรียญนึง
ยังไงพี่พี่คนคนอย่าเพิ่งไปเปิดจุดอย่าเพิ่งไปเปิดจุด
ไม่ได้เปิดหรอครับ เฮ้ยอีกหนึ่งนาทีกว่า
พี่มันอยู่แถวนู้นพี่อย่าไป
ไปหาเหรียญไปหาเหรียญ เหรียญเท่านั้นที่ของโลก หาเหรียญหา เหรียญมันก็ไม่พอสักที หาตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยพี่พี่พี่นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะมีตัวนั่นน่ะมีตัว
เดี๋ยวมาพี่มันมีสองคน
ไม่เป็นไร
เหรียญเหรียญพี่เหรียญ
เหรียญก็เฮียละ
เหรียญด้านหลังพี่อะเหรียญ
ไหนวะ
ด้านหลังอะหันอีก หน้า ไม่เห็นไง
ไม่เห็น ไหนวะก็
ไปอีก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 โอ้โหไปอะไรนั่นน่ะไม่มีเหรียญให้พี่หรอก
ข้างหน้าเนี่ยนะ
โอ้น่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ตาบอด
เห็นที่อยู่น้องชาย
บอกว่าเหรียญเหรียญไหนวะ
อ่าฮะ
เอ้ยชุบตรงนี้เลยก็ได้
เอ้า แม่งไม่เห็นจริงไงเฮ้ยเอาวงชุบเพิ่งได้ฮะ หรือไปชุบวงมันจะ
มาชุบตรงนี้แหละ
ชุบวงดีกว่าจะได้ไม่เปลืองเลยไอ้เหี้ย
ชุบอันนี้วงคนมันเยอะ
เปลืองเหรียญนะฮะ
ชุบอันนี้พี่นะพี่ผมเกิดเร็วกว่าชุบวงคนมันเยอะ
เออชุบวันนี้แหละใช่มึงเปลืองเหรียญนะฮะ แล้วเหรียญมึงไม่ต้องเหรียญนี้
ไอ้สาวแม่ง ไอ้วงนั้นมันเร็วกว่าไอ้นานเร็วกว่า
แต่แม่งประหยัดกว่าครับ
แล้วพี่ก็เอาเหรียญไปใช้สิ้นเปื่อย
จะเอาเหรียญไปซื้ออย่างอื่นเนี่ย มึงจะเอาไหมเนี่ยเกาะเนี่ยจะให้เหรียญมึงซื้อเกาะไอ้สัส
เอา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 
เออเหี้ยง่ายๆมึงลงตรงวงนะเว้ยให้ห้าเหรียญเลยสัส
อย่างมันซอยมา ตา
มา
มนั้น คิดถึง
ไปละ
ให้กอบลงตรงวงไหน
อุ้ย
ที่พี่ชุบอะเหรอ
ตึงใช่ไหม
กู
เดี๋ยวผมไปหาพี่แล้ว
เอ้ามันขับรถยิงได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่รู้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แหละที่ฆ่าไอ้ก๊อฟเนี่ยกูรู้แหละใช่ไหมชุดนักโทษใช่ไหม <laughs> ตายกลางอากาศ
เนี่ยไอ้นี่แหละที่มันฆ่าผมอะ
เฮ้ย ก็
ให้มึงเล่น
ตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ยาวๆเลย